สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็เดินทางมาถึงชุดสรุปนะครับ 2 ตัวล่างประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ลงนะครับงวดนี้ หลัก 10 1 2 3 4 5 6 7 8 สูตรนะครับ ชุดแรกลงเทียบชน3สูตรนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง3สูตรนะครับชนกันที่เลข0กับเลข2ชุดที่2นี่เป็นสูตรใหม่นะครับชนกัน9กับ2ชุดที่3เป็นสูตรใหม่ชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับหลัก10ที่ลงนะครับ2 4 6 9 สูตรนะครับหลักหน่วยนะครับ ชุดแรกนี่ชนกันที่5กับ6นะครับมีสูตรเก่า1สูตรสูตรใหม่1สูตร ชุดที่2นี่ลงเทียบชน3สูตรมีสูตรเก่า2สูตรสูตรใหม่1สูตรชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับ ชุดที่3นี่2สูตรเทียบชนชนกัน7กับ0ชุดที่4ชนกัน3กับ5นะครับ จะมาไม่มาจะมาตัวไหนนะครับงวดนี้ หลัก10นะครับหลัก10งวดนี้ผมก็จะ วัดดวงวัดใจไปกับสูตรเลือกคู่คี่เลยนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10ได้เลขคู่นะครับ เลือกคู่คี่หลัก10ได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ก็ วัดไปนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่ ก็จะมีเลข0นะครับเลข0ที่เป็นเลขคู่นะครับแล้วก็เลข2เลข4 ก็เลข6จริงๆเลข6สูตรที่เหลือมีอีกนะครับแต่ที่ลงนี้มีอยู่3สูตร ที่เหลืออีก3สูตรที่ได้เลข6ที่ไม่ได้ลงนะครับส่วนเลขคี่ถ้าใครชอบก็เด่นเหมือนกันนะครับก็ลองดูพิจารณาเอานะครับแต่ผมก็ วัดไปที่เลขคู่นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะมีเลข1นะครับในหลัก10เลข1เลข1จากภาพรวมของสูตรแล้วก็จะมีอยู่6สูตรนะครับที่ได้เลข1แล้วก็จะเป็นเลข7นะครับเลข7 5สูตรแล้วก็เลข9นะครับแต่เลข9นี้เด่นทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับแต่ผมก็จะเอามาไว้ที่หลักหน่วยแล้วกันถ้าใครชอบเลข9นี้ก็ สลับตำแหน่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเลข9เด่นทั้งหลัก10หลักหน่วย หลักหน่วยนะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับ ตัวที่เลือกมาก็จะมีเลข3ที่มองว่าน่าสนใจนะครับเลข5เลข7เลข9 3 5 7 9นะครับ หลักหน่วยนะครับเน้นไปที่เลขคี่ ส่วนเลขคู่ถ้าใครไม่ชอบเลขคี่นะครับในหลักหน่วยสูตร ที่เป็นเลขคู่ก็จะมีเลข6นะครับที่เด่นนะครับ เลข6เด่น ทั้งหลัก10หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ เลข6แล้วก็เลข4นะครับเลข4ในหลักหน่วยก็เด่นเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับ ผมเอาตามนี้นะครับผิดถูกผมก็จะยึดตามที่ผมสรุปนะครับสรุปผิดก็ว่ากันตามผิดสรุป เข้าก็ว่าเข้านะครับ ชุดเต็มนะครับหลัก10หลักละ4ตัวที่เลือกมา0 2 4 6หลักหน่วย3 5 7 9จับคู่ชุดได้16คู่ชุดนะครับตามนี้ ถ้าใน16คู่มันก็เยอะอยู่นะครับก็ลองดูนะครับ ใครชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณาดูหรือใครจะ วัด ดวงวัดใจไปกับสูตรแต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวม2สูตรเทียบชน สูตรเก่า1สูตรสูตรใหม่1สูตรนะครับลงเทียบชนกันชนกันอยู่3แต้มแต้ม4แต้ม3แต้ม7นะครับ สูตรแต้มรวมจริงๆก็หลุดมา 2-3 งวดแล้วนะครับก็ พิจารณาเอานะครับถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกเอาตามที่ชอบนะครับในนี้มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ในนี้มองว่ามีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับส่วนมันจะเป็นหรือไม่อันนี้เราก็ ต้องลุ้นนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับแต้มรวมนะครับถ้าเอา ตามแต้ม แต้ม3แต้ม4แต้ม7นะครับก็จะมีคู่0 3นะครับแต้ม3 0 7นะครับแต้ม7 แต้ม 5 ไม่ชนนะครับแต้ม 7 นะครับ2 5 แต้ม 9 แต้ม 1 ไม่ชน 4 3 นะครับแต้ม 7 อันนี้แต้ม 9 ไม่ชนแต้ม 1 แต้ม 3 แต้ม 9 แต้ม 1 แต้ม 3 นะครับ ที่ตรงแต้มก็จะมี 1 2 3 4 5 6 คู่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรแต้มรวมจะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ เดี๋ยวคัดออกมาให้ดูง่ายๆนะครับแถวเลข 0 นะครับคู่ที่ตรงแต้ม ก็จะมีคู่ 03 07 นะครับ แถวเลข 2 นะครับมีคู่เดียวนะครับ25แถวเลข 4 มี 2 คู่นะครับ43 49 แต้ม 3 นะครับแถวเลข 6 มีคู่เดียวนะครับ 6 7 แต้ม 3 1 2 3 4 5 6 6 คู่นะครับที่ตรงแต้ม จะวัดดวงวัดใจไปกับแต้มก็ 6 คู่นี้นะครับ แต่ถ้าพิจารณาจากตัวเด่นไปด้วยนะครับบางทีตัวเด่นเรามาจับคู่แล้วมันก็ไม่ตรงแต้มนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแต้มจะเข้าเสมอไปนะครับแต้มก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับ แถวเลข 2 นะครับ ถ้าคู่ที่ไม่ตรงแต้ม ที่มองว่าน่าสนใจ ก็จะมีคู่ 29 นะครับส่วนตัวมองว่า เลข 9 น่าสนใจเหมือนกันนะครับ29 หรือใครชอบ 23 27 ก็ลองดูนะครับพิจารณาดู ส่วนแถวเลข 6 นะครับ ก็มองว่า 69 นะครับ ตัวเด่น จริงๆก็เด่นทุกตัวนะครับที่เลือกมานะครับ 0 2 4 6 ในหลัก 10 แต่ถ้าจะให้คัดเลยนะครับตามสูตรแล้วเลข 2 นะครับเด่นที่สุดนะครับจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่นะครับ งวดที่แล้วก็ออกแล้วนะครับ 20 เลข 2 ยังจะอยู่อีกไหมนะครับในหลัก 10 ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรแล้วก็ถือว่าเด่นที่สุดนะครับเลข 2 นะครับมีอยู่ 10 สูตรที่ได้เลข 2 นะครับ ส่วนตัวรองก็ 0 4 6 นะครับ แต่ถ้าให้น้ำหนักก็ชอบเลข 4 นะครับงวดนี้ก็ลองดูนะครับ 2 กับ 4 หลัก 10 นะครับ ถ้าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยตัวที่มองว่าเด่นก็ มองว่าเลข 9 นะครับ นอกจากเลข 9 แล้วก็จริงๆก็ สูสีกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 9 ก็สูสีกันหมดนะครับหลักหน่วยที่เลือกมานะครับถ้ามาเป็นเลขคี่ก็มองว่า ใน4ตัวนี้นะครับตัวที่ไม่ได้เลือกมาก็คือเลข1นะครับที่เป็นเลขคี่นะครับก็ลองดูนะครับ ก็เด่นทุกตัวนะครับมองว่าเด่นทุกตัวน่าสนใจเหมือนกันก็ลองดู หรือจะวัดดวงวัดใจนะครับแถวเลข 2นะครับหลัก 10ให้เด่นไปที่เลข 2เหมือนเดิมนะครับจะมาอีกหรือไม่นะครับแล้วก็เลข 4นะครับให้เด่นที่หลัก 10 2 กับ 4นะครับลองดูจะมาไม่มานะครับ หรือใคร ชอบหลักหน่วยก็มองว่าเลข 9นะครับแถวเลข 9นะครับที่น่าสนใจ 3 5 7 ก็สูสีกันนะครับลองพิจารณาดูนะครับ คู่คัดเด่นนะครับก็ แบบคู่มันก็บางท่านก็อาจจะว่าเยอะอยู่ถ้าจะให้คัดเด่นของเด่นอีกก็มองว่า คู่ 03 นะครับ 07 ก็คือ ถ้า 3 แต้มนี้เน้นไปที่แต้มคี่นะครับเพราะว่า สูตรถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลัก 10 ที่เลือกมาเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่จับคู่แล้วก็มันก็จะได้แต้มคี่นะครับ ถ้าเอาตัวชน2สูตรนี้แต้มคี่ก็จะมีแต้ม3กับแต้ม7นะครับก็ลองดูนะครับแต้ม3กับแต้ม7 03นะครับ07 25นะครับแต้ม7 43แต้ม7นะครับ49แต้ม3 67แต้ม3นะครับ แต้ม5ก็แต้มคี่หมดนะครับแต่ว่าเอาตามสูตรที่ลงนะครับก็จะมีแต้ม3กับแต้ม7นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวที่ชอบก็ มองว่าคู่03นะครับ07 25 43นะครับ หรือ49ก็น่าสนใจนะครับก็ลองดูนะครับลองพิจารณาดู แต่บางทีคัดเด่นอาจจะหลุดนะครับก็อาจจะอยู่ในชุดเต็มก็ได้ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์เอาตามที่ชอบนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกรางวัลนะครับงวดนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในชุดสรุปบนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับอันนี้ชุดสรุปล่างนะครับถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในชุดสรุปบนนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ